พรีวิวนัดแรกไทยลีกดาร์บี้แมตช์ตะวันตกราชบุรีเปิดบ้านพบพลังกาญจน์ เอฟ ซี วันนี้หนึ่งทุ่มตรง ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ฤกษ์ประเดิมสนามสำหรับฟุตบอลไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ครับก็จะเป็นเกมคู่ระหว่างราชบุรี เอฟ ซี นะครับอันดับสี่ในฤดูกาลที่แล้วครับในไทยลีกหนึ่งจะดวลกับน้องใหม่ไฟแรงอย่างพลังกาญจน์ เอฟ ซี ที่ฤดูกาลที่แล้วนะครับได้อันดับสี่แล้วก็เพย์ออฟได้ขึ้นชั้นขึ้นมานะครับก็จะวันนี้จะมาอัปเดตความพร้อมของตัวผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างราชบุรีนะครับตัวผู้เล่นเก่าๆอย่างพร้อมกันหมดครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นไทยอย่างจักรพันธ์แก้วพรหมมีธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรกองหลังก็ยังขาดโจนาธานเข็มดีที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนประตูก็ยังมีอย่างกำพลปฐมอาคกุลครับแบ็กซ้ายก็น่าจะเป็นอภิสิทธิ์โสรดาขวาเป็นเจสซี่เคอร์เลนกองหลังก็น่าจะเป็นกาเบรียลมูตอมโบยืนคู่กับเจเรมี่เคอรินัสกองกลางก็มีกฤษณะนนท์ศรีสุวรรณจักรพันธ์แก้วพรหมแล้วก็ธนวัฒน์ครับแดนหน้าน่าจะมีเอนจิว่ามาตินครับประกอบไปด้วยแล้วก็ เนเกบ้าปินโตครับอีกคนก็น่าจะเป็นอิกซานฟันดี้ที่มีโอกาสที่ประเดิมสนามให้กับราชบุรีครับในส่วนทีมเยือนครับน้องใหม่ไฟแรงอย่างพลังการ เอฟ ซี ที่ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงนักเตะในทีมเยอะมากครับประตูก็น่าจะเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกที่ย้ายมาจากเมืองทองครับแบ็กซ้ายก็อาจจะเป็นพีรพัฒน์โนชัยยาขวาก็อาจจะเป็นไลฮานสจวนครับเซนเตอร์ก็เป็นปวีตันทะเตมีอาจจะยืนคู่กับเดียโก้บานันกาครับกองกลางก็มีอย่างเซอร์จิโอเกโลครับที่ย้ายมาจากลีกมาเลเซียครับกองหน้าก็มีอย่างเจลบสัมเภาดีเกมนี้ก็อาจจะลุ้นทาวเส้นก็อาจจะไม่มีชื่อครับเนื่องจากสภาพความฟิตอาจจะยังไม่ได้กองหน้าอาจจะเป็นอบูบากากามาล่าครับที่มาก่อนหน้านี้แล้วความฟิตอาจจะพร้อมแล้วก็มารอดูกันนะครับวันนี้เตะที่สนามราชบุรีสเตเดียมครับคู่นี้คิดว่าน่าจะไม่ง่ายแน่นอนสำหรับเจ้าบ้านอย่างราชบุรีครับแต่ด้วยขึ้นชื่อด้วยประสบการณ์ที่อาจจะดูเหนือกว่าทีมเยือนอย่างพลังการแล้วก็ความเข้าใจเกมของผู้เล่นในทีมมากกว่าก็อาจจะลุ้นประเดิมสนามเก็บสามแต้มเบียดเฉือนชนะพลังการ เอฟ ซี ไปได้ครับวันนี้ผมก็จะไปดูภาพบรรยากาศที่สนามด้วยว่าเกมเป็นยังไงครับยังไงใครเจอกันที่สนามก็ทักทายกันได้ครับผมเจอกันที่ราชบุรีสเตเดียมวันนี้หนึ่งทุ่มตรงครับถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play นะครับช่อง เอ เอส Play Sport หนึ่งครับก็เจอกันที่สนามครับใครที่ไม่ได้ไปที่สนามก็อย่าลืมดูถ่ายทอดสดได้ทาง เอ เอส Play Sport หนึ่งครับก็ดูฟรีทุกเครือข่ายครับสำหรับปีนี้ครับสำหรับฟุตบอลไทยลีก